ชีสนะคะแถวนี้มีเลี้ยงควายไปดูชีส
Capito? Ok,
Buongiorno
prego.
เป็นร้านขายของเล็กๆนะคะ ก็จะมี ซาลาเม่
Ok. Ciao, ci vediamo.
แล้วก็โปรชูโต้อันนี้เขาเรียกแฮมดิบนะคะ แล้วก็อันนี้คือซาลาเม่ซาลาเม่ก็จะมีแบบว่าเผ็ด นะคะ แล้วก็มันเยอะ อันนี้เราเขา ทำเรียบร้อยมาเราทานดิบได้นะคะ แล้วก็มีชีส นะคะ แล้วก็ ชีสที่มีพริก นี่ก็คือเป็น พาร์มิจาโน่เห็นไหมคะคือชีส ถ้ายังไงเพื่อนๆมาก็แวะมาทานได้นะคะ ก็จะมี ราคาอยู่ที่นี่เลย นี่ก็เป็นชีสสดนะคะ ก็จะมีริคอตต้านะคะ แล้วก็ เป็นมอสซาเรลล่าที่ รมควันนะคะ คล้ายๆมอสซาเรลล่าเขาก็จะเรียกอย่างหนึ่งแต่มอสซาเรลล่าก็เป็นชีสนิ่ม ส่วนริคอตต้าเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็น เขาเรียกว่าหางของนม คือหมายถึงว่าเขาทำชีสเสร็จเรียบร้อยแล้ว นมที่เขาเหลือแล้วก็คือ มันไม่สดแบบเต็มที่นะคะ เขาก็จะมาทำริคอตต้า เพราะว่าถ้าเกิดว่านมที่ไม่สดมากเนี่ย พอเราต้มให้เดือดสักพักหนึ่งแล้วพอคนปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นริคอตต้านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดนมสดๆเลยเนี่ยที่ว่าเพิ่ง รีดมาจากนมวัวก็จะมาทำตัวมอสซาเรลล่าแล้วก็ทำชีสอย่างอื่นแต่ริคอตต้านี่ก็มันจะเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็คือชีสที่ว่า มีทานกันในอิตาลีนะคะ พามาชมแค่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านที่อยู่ในตามต่างจังหวัดนะคะซูเปอร์เล็กๆ โอเคค่ะ หวังว่าคงจะชอบกันนะคะ คนที่ ชอบชีสก็จะได้รู้จักกัน สวัสดีค่ะ